สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น macbook pro นะครับ macbook pro ตัวนี้เป็น เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้เป็นปีประมาณ สิบสาม นะครับ เป็น ที่ยัง trackpad ยังไม่ใช่ตัว Force Touch นะครับ ตัวนี้ <coughs> ก็เครื่องนี้นะครับ ลูกค้านำส่งเข้ามารายการเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ก็ขึ้นไฟเขียวส้มนะครับ แต่ว่า เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลอยลองใช้ตัว ดี ซี Power นะครับ เช็คกระแสดูนะครับ ก็คือกระแสเนี่ยได้อยู่ประมาณ สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ วิ่งอยู่แค่นี้เลยนะครับ จะถอดแบตออกก็ยังอาการเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ลองเช็คที่ตัวเครื่องดูนะครับ ลองทำการลอยบอร์ดต่อบอร์ดลอยดู แล้วก็ลองเช็คดูก็ยังไม่หายนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่าเครื่องเนี้ยอาการเสียเป็นที่เมนบอร์ดนะครับผมก็ เดี๋ยวมาบอกกันนะครับ ว่าผมแก้ในส่วนไหนไปในจุดไหนไปนะครับ ก็ตัวนี้จะแก้ไขในส่วนของที่เป็นตัวลายชาร์จนะครับ ชาร์จที่อยู่ ตรง ไอ ซี ชุดชาร์จนะครับ อยู่บริเวณรอบๆตรงนั้นเลยนะครับ ที่ทำให้เครื่องเนี่ยมัน ช็อตอยู่โหลดอยู่นะครับ ไปวัดที่ตัวลาย พี พี bus ก็ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่ามันจะไปโหลดอยู่เป็นลายเล็กๆนะครับ ลายย่อยของลายชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมชาร์จแบตจนมา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ละ ชาร์จแบตลูกค้าเสื่อมอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเสียบอะแดปเตอร์ให้ดูครับ ขึ้นเขียวนะครับ เขียวตัดส้มนะครับผม สถานะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ชาร์จเข้าแล้วนะครับ กำลังคำนวณเวลาชาร์จจนกว่าจะเต็มนะครับผมก็ตัวนี้จบงานนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง macbook notebook นะครับ เปิดไม่ติดต้องการเปลี่ยนอะไหล่หรือว่า เปลี่ยนจอหน้าจอแตกนะครับ สามารถส่งทาง Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สามารถตอบคำถามได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ทางร้านมีหน้าร้านมาหกแปดสาขานะครับ สามารถ ทักสอบถามในไลน์ได้เลย จองคิวล่วงหน้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ